ครับอย่างนี้ฮะกับพี่นักข่าวทุกท่านครับอ่าพูดง่ายคนที่ยืนกับผมเนี่ยก็เป็นอาจารย์นะ แล้วก็น้องนี่ก็เป็นผู้ชายนี่ก็เป็นอาจารย์ แล้วก็ทำงานบริษัทนะ ก็พูดง่ายๆเลยว่าอ่าสแกมเมอร์ครับ ก็แกเนี่ย สูญเสียคนเดียวนะ สามล้านห้าครับ น้องก็แสนห้าและอีกคนก็สี่แสนก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณเกือบสี่ล้านกว่าได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้เนี่ยอาจารย์น่ะก็เปิดให้ฟังครับว่าเรื่องราวเนี่ยทำไมอาจารย์ไป โดนตั้งสามล้านห้าแสนน่ะเชิญพูดเลยครับ อาจารย์ครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ
ดังๆครับอาจารย์ครับ
ค่ะ คือตัวเองเนี่ยก็ปกติก็ซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยก็เห็นเว็บไซต์ของร้านเจเล้งอะค่ะ คือเห็นเห็นใน Facebook แล้วก็ทักไปว่าต้องการจะสั่งครีมอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราสั่งครีมเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็ก็เข้าไปใน Messenger ใช่ไหมคะใน Inbox พอเข้าไปใน Messenger เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นว่าช่วงนี้ร้านเจ๊เล้งเนี่ย ซึ่งในตัวหน้าเพจก็เป็นหน้าเจ๊เล้งชัดเจนเลยนะคะว่า ช่วงนี้เจ๊เล้งจะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ถ้าซื้อยอดเท่านี้ก็จะได้ของแถมได้อะไรต่างๆ สรุปว่าเราก็ซื้อไปสั่งไปประมาณ สามพัน พอสั่งไปประมาณ สามพัน ก็บอกว่า ยอดคุณพี่เนี่ยถึงที่จะทำกิจกรรมกับทางร้านเจ๊เล้ง เนื่องจากทางร้านเจ๊เล้งเนี่ยจะมีกิจกรรมคืนกำไรให้กับลูกค้าสำหรับคนที่มียอดสั่งซื้อถึง สามพัน บาท เราก็โอเคพอเสร็จแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณพี่เข้าไปในไลน์นะคะจะได้ไปเลือกซื้อสินค้ามีสินค้าให้เลือกอย่างมากมาย เขาก็ กดเราอ่ะเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ไปอยู่ในไลน์ ก็คุยกันต่อในไลน์พอคุยกันต่อในไลน์เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ย คืนกำไรให้ลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อ หนึ่งพัน บาท ลูกค้าก็จะได้คืน หนึ่งพันสองร้อย บาท ทำนองนี้ค่ะก็เสร็จแล้วเราก็เออก็น่าสนใจก็คือเข้าไป จนกระทั่ง ไปถึงสามหมื่น พอไปถึงสามหมื่นเนี่ยตอนแรกเราก็เอะใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่บังเอิญชื่อที่ที่เราโอนเงินเนี่ย มันยังเป็นชื่อเดิมอยู่
อาจารย์พูดดังๆหน่อยครับ
ค่ะ ก็พอ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไปถึง ยอดหนึ่งแสนบาทซึ่งเป็นรายการสุดท้ายแล้วรายการนี้เป็นรายการสุดท้าย ที่จะได้ผลตอบแทนที่ทางเจ๊เล้งเนี่ยจะจัดให้เราก็โอเคหนึ่งแสน พอหนึ่งแสนปุ๊บ ก็ดึงเราเข้าไปในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้เป็นกลุ่มที่สามแล้วนะคะ ดึงเข้าไปในอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเออเราอาจจะต้องโอนเข้ามาอีก เราถึงจะสามารถที่จะถอนไอ้หนึ่งแสนนั้นน่ะคืนได้ ค่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บพอเข้าไป ปุ๊บในกลุ่มนี้ปรากฏว่าในกลุ่มอ่ะ มันเหมือนกับเป็นกลุ่มจัดตั้งอะค่ะ มีคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเข้ามาแล้วก็ชักชวนอ้าวเหลือใครอีกเมื่อไหร่จะเข้ามาสักทีเมื่อไหร่จะโอนสักทีเอ่อกิจกรรมนี้จะได้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้หนึ่งแสนแล้วใช่ไหมคะ ก็บอกให้โอนไปอีกสามแสนเพื่อที่จะจบกิจกรรม เราก็เริ่มไม่ดีละบอกเอ้ยน้องพี่ พี่ไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย จบกิจกรรมนี้จบเลยค่ะ คุณพี่ได้รับเงินอย่างนู้นอย่างนี้ หมดเราก็โอ้อ่ะสามแสนก็ คือณขณะนั้นน่ะด้วยสิ่งแวดล้อมของกลุ่มอ่ะ เขาก็จะโทรเข้ามาว่าคนนั้นโอนเข้ามาแล้วคนนี้โอนเข้ามาแล้ว สรุปเหลือเราคนเดียว เหมือนกดดันเราอะค่ะว่าเอาคุณพี่ตกลงโอนเข้ามานะคะกิจกรรมในกลุ่มจะได้ไปต่อได้ตอนนี้เขาเหลือรอคุณพี่อยู่คนเดียวอะไรทำนองนี้ค่ะ เราก็เลยอ้าว เหลือเราคนเดียวเหรอ เราก็เลยแบบพี่ไม่มีตังค์แล้วนะน้องอ่ะก็โอนไป สามแสน พอโอนไปสามแสนทีนี้เป็นเรื่องเลยบอกว่า ต้องโอนสามแสนอีกสองครั้ง รวมเป็นสามบอกอ้าวน้อง อยู่ๆมันสามครั้งตรงไหนน้องไม่เคยบอกพี่เลยเขาก็บอกคุณพี่อ่านดูให้ดีๆสิคะเขาก็ส่งมาตัวเล็กมากซึ่งเขาเพิ่งส่งมาให้เราตอนนั้นก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ส่งอะไรมาให้เราเลย นะคะก็ทีนี้เราล่ะก็ไปเสียดายเงินสามแสนกับหนึ่งแสนคือสี่แสนเราเสียดายเงินสี่แสนมากเราจะทำยังไงดีเราก็ต้องไปหามาโอนอีกหก
ครับ โอนไปเท่าไหร่ฮะ
โอนไปอีกหกแสน
โอ้หนักเลยอาจารย์
ก็หนึ่งล้านแล้วนะคะทีนี้เราก็ไม่ไหวแล้ว
พูดต่อเลยครับครับผม
ตังก็ไม่มีละเงินสดก็ไม่มีแล้วอะไรเงี้ยคุณพี่โอนมาเลยนะคะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็โอนได้เลยอย่างนู้นอย่างนี้เราบอกน้องพี่ไม่ไหวแล้ววันนี้พี่ปวดหัวพี่นอนแล้ว เช้าตื่นมาก็ทักเราแต่เช้าคุณพี่เป็นยังไงบ้างคะสบายดีนะคะอะไรต่ออะไร คุณพี่ต้องโอนเข้ามานะคะแล้วคุณพี่จะถอนได้เลยอะไรเงี้ยเราก็อ่ะ หกแสนต้องไปถอนออมสินออกมา เพราะเราก็ไม่มีเงินสดใช่ไหมคะไปถอน กู้สลากออมสินที่มีอยู่ออกมาก็โอนไป พอโอนไปบอกว่าอ้าวคุณพี่ หมายเหตุคุณพี่ไม่ชัดเจน คุณพี่ถอนไม่ได้ คุณพี่ต้องโอนเข้ามาอีก บอกน้องพี่ไม่มีตังค์แล้วพี่หมดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่คิดว่าเขาเป็นสแกมเมอร์นะคะตอนนั้นเพราะเราไม่รู้เรื่องเลยเหตุการณ์นี้มันเกิดเดือนกุมภา เดือนกุมภาแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังทักเราอยู่นะคะก็ผลสุดท้ายเอายังไงดีอ่ะสลากออมสินที่เหลือก็ต้องไปเอาสลากออมสินออกมาอีก ทีนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าพอหกแสนเนี่ยเขาบอกว่าเราโอนผิดอีกใช่ไหมคะเนื่องจากใส่หมายเหตุไม่ชัดเจนอะไรต่ออะไรทั้งหลายแหละ ต้องโอนมาอีกหนึ่งเท่าตัวล้านสอง ล้านสองผลสุดท้ายก็ต้องไปเอาเงินล้านสองของสลากออมสินออกมาอีก มาให้เอาพอเอาล้านสองไปอีก ระบบไม่อนุมัติ เราอ้าวทำไมไม่อนุมัติ
ระบบใครครับอาจารย์ของเขาเหรอ
ระบบของเขาเขาบอกว่าหมายเหตุเราเนี่ย
อ๋อครับ เขาล็อกเหรอ
เขามีเขาเหมือนกับเหมือนหลอกเราอะค่ะเขาจะมีเครื่องหมายปยานปยานน้อย แล้วก็มีจุดเหมือนจุด full stop อะค่ะเขาบอกว่าเราน่ะไม่ได้ใส่ข้อความนี้ แต่ไอ้ข้อความภาษาไทยทุกคำอะถูกหมดเลย แต่ไม่ได้ใส่ตัวจุด full stop กับไม่ได้ใส่ตัวปยานน้อยเขาก็อ้างว่าผิดอีก เพราะฉะนั้นคุณพี่ถูกล็อกคุณพี่จะต้องจ่ายเข้ามาอีกเพื่อปลดล็อก ไอ ดี
เท่าไหร่ครับ
สองแสนห้า
อาจารย์ รวมเป็นเท่าไหร่ฮะ
เอ่อตอนแรกนะคะสามแสนหกแสนเก้าแสนเก้าแสนอีกล้านสองใช่ไหมคะก็เป็นสองล้านกว่าก็มาอีกสองแสนกว่าเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นอย่างเงี้ย มาตลอดพอเราไปหาสองแสนห้ามาเราก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ คุณพี่ผ่อนก็ได้ค่ะทยอยไม่ใช่ผ่อนขอโทษทยอยโอนมาทีละแสนทีละห้าหมื่นอะไรก็ได้ กดสองแสนห้าไปเสร็จปุ๊บอาจจะถอนแล้ว พอจะถอนอ้าวบัญคุณเอ่อบัญชีคุณพี่ถูกล็อก ก็อ้าวน้องเกิดอะไรขึ้นเพราะคุณพี่เหมือนกับบัญชีนิ่งอยู่นาน อ่าบัญชีนิ่งอยู่นานบัญชีถูกล็อกต้องปลดล็อกอีก หาเงินมาปลดล็อกอีกอ่าพอปลดล็อกเสร็จปุ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อยก็บอกว่าเมื่อกี้นี้ปลดล็อกใช่ไหมคะเบอร์บัญชีถูกล็อกคราวนี้ ไอ ดี ถูกล็อกอีก
ครับ
เราเราไม่สามารถเข้าไปในระบบได้ อ่าเพราะฉะนั้นต้องปลดล็อก ไอ ดี เมื่อกี้ปลดล็อกบัญชี
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับอาจารย์
สามล้านกว่าบาท
สามล้านห้าได้ไหมเห็นอาจารย์บอก
เกินสามล้านห้าไปรวบรวมไปเสร็จมาใหม่ละประมาณ
สามล้านเจ็ด
สามล้านเจ็ดค่ะ
อ๋อสามล้านเจ็ดเจ็ดแสนอ่ะเดี๋ยวให้นักข่าว
สามล้านเจ็ด ค่ะ
ถาม
อย่างที่เราโอนบ่อยๆเนี่ยค่ะคือเขามีแรงจูงใจยังไงถ้าหากว่าเราชนะการเล่นครั้งนี้มันจะได้
เออแรงจูงใจ
อ่า
เงินประมาณเท่าไหร่
คือจริงๆเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นการเล่นหรืออะไรนะคะคือแรงจูงใจเขาก็คือเขาทักเราทุกเช้าเราที่บอกโอ้น้องพี่ไม่ไหวพี่ไม่มีตังค์จริงๆแล้วคุณพี่สู้ๆนะคะคุณพี่ทานยานอนก่อนแล้วนะคะรับรองค่ะพรุ่งนี้คุณพี่ได้เงินคืนแน่นอน คุณพี่เข้ามาปลดล็อกคุณพี่เข้ามาปลด ไอ ดี คุณพี่เข้ามาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย คุณพี่ได้เงินแน่ๆ ก็โอนไปเรื่อยๆนะคะทยอยวันละห้าหมื่นก็มาลบเล้าเราวันละแสนก็มาลบเล้าเราจะจบแล้วค่ะเหลืออีกขั้นตอนเดียวขั้นตอนเดียวขั้นตอนสุดท้ายคุณพี่ไม่ต้องกลัวนะคะหนูจะอยู่เป็นเพื่อนคุณพี่จนกว่าคุณพี่จะถอนเงินออกเข้าบัญชีได้ หนูอยากให้คุณพี่จบรายการนี้จริงๆคุณพี่ได้เงินแน่นอนบริษัทเราถูกต้องตามกฎหมายนะคะเอาชื่อบริษัทเอาอะไรมาให้เราดูแล้ว ตัวน้องคนที่คุยกับพี่เนี่ย มีบัตรพนักงานของบริษัท แล้วเขายังส่งบัตรประชาชนของเขานะให้พี่ด้วย ถ้าคุณพี่ไม่เชื่อ คุณพี่ไม่ไว้ใจหนู คุณพี่เอาบัตรประชาชนหนูไปเลยนะคะ เราก็เอาบัตรประชาชนไปเช็ค ไม่มีประวัติอะไรเลย แล้วในการโอนเงินไปแต่ละครั้งนั้นเนี่ย เออเราก็เพิ่งมารู้ว่าเออไอ้นี่มันคือบัญชีม้าหรือสแกมเมอร์ คือมันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ ตอนแรกไม่ได้คิดเลยที่เป็นแบบนั้น แต่ทุกครั้งก่อนที่เราจะโอนเนี่ยนะคะ เราก็เช็คทุกครั้งว่าเบอร์นี้เป็นบัญชีม้าไหม แต่มันก็ติ๊กถูกตลอด
อาจารย์ขออนุญาตนะเห็นบอกให้จะให้อาจารย์ไปขายที่ขายบ้านด้วยเหรอ
อ๋อใช่ค่ะแล้ว เราน้องที่มีแล้วนะออมสินก็เอาออกมาแล้วพันธบัตรก็เอาออกมาแล้ว เงินที่มีตรงไหนก็เอาออกมาหมดแล้ว เขาบอกว่า เออทองเอาไปจำนำแล้ว เขาบอกว่าโอ้พี่คะคุณพี่ ได้ คุณพี่เอารถเข้าก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณพี่ได้เงินแน่ คุณพี่ไม่เชื่อหนูจะไม่ไป
อืมโอเค
คือคุยคุยแล้วให้ความหวังเราตลอดนะคะแล้วไม่เคยเชื่อเลยเช้าจะต้อง ก็เลยคิดว่าเขา
ครับ
ยังไม่คิดว่าเป็นสแกมเมอร์
โอเคครับเอาคนต่อไปไหม
ค่ะ ค่ะ
พูด เลย
ค่ะก็ก็
พูดดังๆครับโดนโดนเท่าไหร่เรื่องราวเป็นยังไงเล่าให้พี่นักข่าวฟังพูดดัง
ก็มีไม่เป็นค่ะ โดนไปทั้งหมดสามสาม ก็คือมีให้ทดลองฟรีจากสินค้าฟรีนะคะจากหน้าเว็บไซต์เป็น ก็เลยทักไป เขาทักไปสนใจเขาก็บอกว่าตอนแรกก็ให้แต่ชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปมาก็ห้าร้อยพันหนึ่งสองพันสองพันแปดพันแปดพันหนูใส่บันทึกถ้วยจำผิดเหมือนกับที่เขาให้มาเขาก็เลยบอกว่าต้องโอนเข้าไปซ้ำอีกแปดพัน แล้วโอนหนูก็โอนไปแต่โดยไม่ได้ถามเลขที่บัญชีเขาใหม่ว่าให้โอนเป็นอันเดิมไหมโอนไปก่อนพอโอนไปปุ๊บเขาบอกอ้าวทำไมไม่ถามโค้ดก่อน แล้วก็ให้โอนไปใหม่ พอโอนไปใหม่อีกก็ไปเขาก็พาไปทำเหมือนกับเทรดหุ้นนะคะพอเทรดเสร็จบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้โอนไปใหม่อีก โอนทั้งหมดสามครั้งยอดสุดท้ายให้โอนอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหนูไม่โอนหนูก็ ไม่มีตังค์แล้วบอกว่ามีรถไหมมีบ้านไหมให้ไปขายหนูก็เลยไม่มีเงินหนูก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก่อนเขาก็บอกว่าเออโทรไปปรึกษาแฟนเก่าแฟนเก่าบอกว่าโดนหลอกหรือเปล่า ไม่โดนหลอกหรอกคนอื่นหน้ามานี่มีคนอื่นอ่ะได้เยอะแยะคนอื่นเขาถอนเงินสามแสนสี่แสนอะไรเงี้ยถอนออกมาได้หมดเลยตอนนี้เหลือสุดท้ายแล้วนะอันนี้เดี๋ยวถ้าไม่มีเงินจริงๆอ่ะก็ ให้เดี๋ยวขอไปปรึกษาผู้บริหารเพื่อลดหย่อนตรงนี้ให้งั้นเดี๋ยวโอนมาแค่เก้าหมื่นหกพันแล้วกันเพื่อที่จะได้ปิดเป็นคนสุดท้าย พอหนูบอกไม่มีอะค่ะเดี๋ยวเป็นผ่อนก็ได้นะทยอยมาทีละห้าพันทีละหมื่นหนึ่งเพื่อไม่ให้ user เราถูกล็อก ถ้า user เราถูกล็อกเดี๋ยวก็จะมีค่าธรรมเนียมค่าภาษีค่าปรับอีกพอเบ็ดเสร็จหนูก็ไม่โอนเขาก็ไม่ทักมาเลยแล้วยิ่งช่วงหลังๆอะค่ะหนูแกล้งโกหกเขาบอกว่านอนโรงพยาบาลนะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วนะ ถ้าแบบไม่มีเงินจริงๆไม่มีทางออกหนูก็จะเดินไปให้รถชนตายไปเลยจะได้จบปัญหาคนรอบข้างจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับหนู คราวนี้เขาก็ไม่ทักมาเลยพอหลังจากบอกว่าเป็นอัมพาตแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็หยุดไปเลย
เริ่มจากซื้อสินค้าอะไรนะ
เอ่อให้ทดลองสินค้าฟรีค่ะที่เป็นโปรตีนค่ะหนูก็เลยไปใช่ค่ะแล้วเขาส่งมาจริงๆนะคะแต่โปรตีนตรงนั้นอ่ะหนูเอาไปให้เช็คจากแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์ตัวจริงอ่ะหนูเอาไปให้เขาเช็คเขาบอกว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าก๊อป
อ่าพูดดัง
เขาส่งมาให้หนูสองอย่างคือแก้วแก้วโปรตีน
ส่งมาให้จริง
ส่งมาให้จริงค่ะส่งสองอย่างก็คือโปรตีนหนึ่งกระปุกแล้วก็เป็นเป็นแก้ว shake หนึ่งอันก็คือได้ทั้งหมดสองอันหลังจากนั้นที่เงินลงทุนไปก็คือไม่ได้เลยได้แค่ครั้งแรกที่เป็นร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ที่เหลือก็ไม่ได้เลย
การก็คือส่งมาให้ทดลองใช้แล้วก็เผื่อเผื่อว่าจะได้เป็นรายได้เสริมในการเอาไปขาย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ต้องลงทุนกับเขาอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเขาพาเข้าไปในเว็บเทรดหุ้นเลยอะค่ะ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าให้เทรดเป็นเหมือนตัวอย่างนะคะเป็น บี ที ซี พอแรกๆอะแปดพัน แปดพัน บี ซี ซี อะถูก แล้วเราก็ทำมันก็มียอดเงินเข้าใน user อะค่ะพอสักพัก ยอดที่เป็นสูงๆเขาก็จะเปลี่ยนเป็น บี เอช พี แล้วเราอ่านหนังสือไม่หมดเราอ่านไม่หมดเราไม่เปลี่ยนเราบอกเขาบอกว่าเราทำผิดต้องชดใช้เงินต้องแบบคืนทุนให้เขาเพื่อเอามาจากแสนเก้าหมื่นสองเขาลดให้เหลือสี่หมื่นกว่าบาท
เหตุเกิดตอนไหนยังไงเดือนไหน
เอ่อเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะ
กรกฎาคม
แต่หนูก็เลยเข้าใจว่าไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ขอความช่วยเหลือสักพักหนึ่งก็คือแบบหนูคิดว่าเราทำผิดเองเนาะไม่ไม่ได้เข้าใจว่าเขาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอวันหลังหนูไปดูในคลิป TikTok มันมีบอกว่าอ่าปปงเฉลี่ยทรัพย์คืนในกรณีฉ้อโกงสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ หนูก็เลยไปลงทะเบียนออนไลน์ แล้วเขาก็บอกว่าหนูสูญเสียไปเท่าไหร่ ก็บอกเขาไปแล้วก็เลขที่บัญชีที่จะเอาเอาเงินเฉลี่ยคืน เขาก็ส่งมาบอกว่าโอเคตรวจสอบให้แล้วมีผู้เสียหายจริงจะโอนเงินคืนแต่ผู้เสียหายน่ะต้องโอนเงินเข้าไปให้เขาก่อน
ๆอืม
ให้โอนครั้งล่าสุดคือหมื่นหกพันห้าสิบบาท พอหนูโอนไปปุ๊บ เขาก็บอกว่าตรวจสอบให้สักครู่หนึ่งพอตรวจสอบกลับมาเขาบอกว่าบัญชีหนูมีปัญหาเหมือนเป็นบัญชีหน้าบัญชีม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูบอกบัญชีนี้หนูก็เป็นบัญชีเงินเดือนเข้าเงินเดือนมาทุกๆเดือนยี่สิบปีแล้ว แล้วหนูเพิ่งออกจากงาน ไม่ได้มีใช้อะไรเลย เขาก็บอกว่าต้องโอนเงินไปอีกเอ่อสี่หมื่นแปด คราวนี้หนูก็ไม่ได้โอนก็หยุดหยุดไว้ เขาก็มีโทรติดต่อหนูมาทางไลน์นะคะโทรมาตลอดว่าว่าเดี๋ยวเราช่วยเหลือนะเดี๋ยวเราคุยกับผู้บริหารให้ถ้าไม่มีก็ผ่อนผ่อนมาก่อนหนูก็เอ๊ะเอะใจหนูก็เลยโทรไปถามอ่าแบงค์ชาติแบงค์ชาติบอกว่าไม่มีนะคะ คนนี้มีชื่อนี้จริงคุณดรศักยภพอะมีจริง
อืม แต่แอบอ้างนะ
ใน ใช่ใช่ค่ะแต่เขาแอบอ้างแล้วพอไปเช็คอีกทีหนึ่งในหน้าเว็บเพจของ แบงค์ชาติมันก็จะมีขึ้นเต็มเลยค่ะว่าเขาแอบอ้างโปรไฟล์ของดรเขา
ไอ้ล็อตสองที่ห้าเป็นแบงค์ชาติเรายังไม่ได้โอน
โอนแล้วค่ะหมื่นหกห้าร้อยใช่ค่ะ โอนไปแล้วค่ะ
ล็อตแรกก็คือจบ
ใช่ค่ะหนูก็หนูก็เลยเขาก็เลยแนะนำหนูว่าให้ไปแจ้งความที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนูก็แจ้งความที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เสร็จก็ไปติดต่อที่สอนอนิมิตใหม่แต่ว่ายังยังไม่ได้สอบปากคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิด ต้องไป ที่สายไหมต้องรอดแล้วเขาก็แนะนำมาให้ติดต่อจ่าคิงเพื่อเพื่อมาช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ
ครับเม็ดเสร็จแล้วบอกพี่นักข่าวรวมเม็ดเสร็จเลยฮะ
เออสามแสนค่ะ
สามแสนเท่าไหร่ครับ
สามแสนถ้วนค่ะ
สามแสนถ้วนนะอ่ะขออนุญาตครับคนต่อไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตคนต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
ผมเหรอ
อ่า
ที่ไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
เอาแค่อาจารย์แล้วกันอ่ะพูดดังๆเลยครับอาจารย์
อ๋อคือคือว่าผมโดนผม
เรื่องราว
อ่าผมโดนสแกมเมอร์หลอกลงทุนนะครับคือเขาก็ อ่าให้ผมดึงเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ซึ่งซึ่งซึ่งแบบเป็นกลุ่มเทรดไลน์ครับ คือมันลงทุนในแอปพลิเคชันที่โหลดมาในแอปพลิเคชัน Store ครับชื่อแอปพลิเคชันว่า Fire Up อะครับ ทีนี้เอ่อ อ่าวิธีการลงทุนก็คือว่าเหมือนว่าเป็นการลงทุนในหุ้นเสมือนจริง เหมือนว่ามันเป็นล็อตแล้วแล้วเราก็เอาเงินซื้อเป็นล็อตแล้วมันก็ อ่าเราเอาเอาเงินเอาไว้กับเขาแล้วก็จะมีล็อตผลกำไรชัดเจนนะครับ ทีนี้
อะไรยังไง
อ่ามันเหมือนว่าเราเป็นการซื้อหุ้นเสมือนจริงครับเช่นเช่นเช่นหุ้นปตทหรือหุ้นหุ้นปูนเนี่ยครับเขาก็จะมีรูปโปรไฟล์ใส่มาให้ในไลน์ใช่ไหมครับ ใช่แต่ว่ามันเป็นหุ้นเสมือนจริงเป็นการล็อกเทรดว่าเราได้กำไรชัดเจนโดยระยะเวลาในการถือหุ้นแบบห้าวันสามวันเจ็ดวัน แล้วก็ล็อกกำไรครับทีนี้พอลงไปครั้งแรกก็ด้วยจำนวนหกหมื่นก็ได้กำไรมาสองหมื่นครับ ทีนี้พอลงครั้งต่อไปครับเหมือนว่าเขาก็แบบพยายามชวนคือล็อตต่อไปผมก็โดนไปประมาณ หนึ่งแสนกว่า ซึ่งรอบนี้คือว่าเหมือนว่ามันก็ถอนออกมาไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าก่อนที่จะถอนเนี่ยผมต้องเสียค่าวิเคราะห์เป็นค่าอาจารย์เนี่ยครับ ก็เขาก็บอกว่าถ้าถ้าเกิดเสียอีก ชำระบริการอีกสี่หมื่นกว่าเนี่ยก็คือจะได้เงินกำไรออกมาออกมาทั้งหมด ซึ่งครั้งนั้นหน้าผมก็ ตัดใจเพราะว่าอยากได้เงินต้นออกมาคืนก็โอนไปครับทีนี้พอโอนมาปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ได้คืนเขาก็บอกว่าผมจะต้องเสียค่าภาษี เหมือนเป็นการเทรดหุ้นตามปกติว่าต้องเสียเสียเสียภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์เสียค่าจำเพาะอีกสองอีกสองเปอร์เซ็นต์คือเลสเซอีกสี่อีกสี่หมื่นเก้าซึ่งรอบนี้ผมไม่ได้โอนครับแต่ว่าผมเอะใจ ผมก็เลยคืนนั้นผมก็เลยโทรไปหาหนึ่งสี่สี่หนึ่งเพื่อเป็นการบอกว่าเออผมน่าจะโดนมิจฉาชีพแล้ว ก็โทรไปแจ้งความเขาแล้วก็อายัดบัญชีปลายทางที่ผมโอนไปสามรอบครับก็คือตอนนี้ได้อายัดไปแล้ว เราก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ที่ตำรวจสนามบินน้ำแต่ว่าแจ้งความมา ตั้งแต่ปลายเดือน กันยาจนกระทั่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เรื่องก็เลยมาปรึกษาจ่าคิงว่าให้ดำเนินใช่ครับ ทีนี้ทางมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีวิธีการหลอกลวงผมครับแบบประมาณว่าใช้หลักฐานว่าเขาได้ไปดีลกับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะโดยอ้างชื่อคนหนึ่งครับว่าเขานี่มีการเซ็น approve แล้วเราได้ทำการ ธุรกิจถูกต้องอะไรเงี้ยซึ่งผมเอาชื่อไป search ซึ่งก็มีจริงๆแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นการแอบอ้างครับ
แอบอ้างนะ
ใช่ครับแล้วก็เขาก็อ้างว่าบริษัทเขาเปิดถูกต้องตามตามกฎหมายโดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งผมเอาที่ไปดูแล้วมันก็ไม่ได้มีจริงตามนั้นนะครับ ทีนี้พอ เหมือนว่าในกลุ่มไลน์นะครับคือเขา เขาบอกว่าโครงการมันจะปิดปลายเดือนกันยาใช่ไหมครับเขาบอกว่าให้ผมอะคือโอนเงินค่าธุรกิจจำเพาะไปภายในเดือนกันยานี้ถ้าไม่อย่างนั้นนะคือผมก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เงินต้นคืนแล้วพออย่างนั้นครับคือคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์เขาก็แบบ leave ออกไปหมดเลยมันก็เหมือนเป็นกลุ่มไลน์ว่างเปล่าเนี่ยครับอะไรเงี้ย
ครับโดนไปเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
มัน ก็โดนเลสเซไปทั้งหมดก็
เมเสร็จ
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันนะครับอันนี้คือเป็นยอดสูงสุดที่โอนที่โอนไปทั้งหมด
ครับโอเคครับ
ก็เลยจะมาแจ้งกองปราบ
แจ้งกองปราบ
แจ้งกองปราบครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปนะ
แนะนำอะไรยังไง
ครับ
ครับ
อย่างนี้ฮะเดี๋ยวให้อาจารย์พูดหนึ่งนาทีนะอาจารย์อธิบายว่าเรื่องนะอ่ะสามรายนะวันนี้เป็นยังไงหนึ่งนาทีอ่ะ
ครับก็ ตอนนี้นะฮะพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันมีเกมใหม่ขึ้นมาก็คือทำเป็นร้านค้าไปแอบอ้างว่าเป็นร้านค้าที่นั่นที่นี่นะครับหรือทำแอปปลอมขึ้นมาซึ่งประชาชนก็อาจจะหลงเชื่อได้นะครับ
อ่ะ
ส่วนที่สองเนี่ยก็คือ เหยื่อเนี่ยเชื่อในระบบออนไลน์คิดว่าไอ้ออนไลน์มันใช้งานได้นะฮะแต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นคนที่จะมาหลอกนะครับ สุดท้ายก็คือสามเนี่ยคือเงินปลายทาง ไม่ได้เข้าบริษัทที่เขาเนี่ยดิวด้วยแต่ไปเข้าบัญชีม้าเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับบัญชีม้าเป็นไง อันนี้มาจาก ผู้เสียหายรายนี้นะครับ โอนเงินเข้าบัญชีม้าที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดสองที่แล้วก็บุคคลหนึ่งที่ โดยบัญชีม้าหนึ่งที่นั้นเพิ่งเปิดมาเมื่อปีหกแปดเปิดมาเพื่อรับโอนเงินเลยเป็นห้างหุ้นส่วนนะครับแล้วก็บอกว่าทำธุรกิจรับขนส่งสินค้านะครับอีกบัญชีม้าหนึ่งคือตัวนี้ฮะบริษัทเนี้ยเออห้างห้างส่วนนี้เปิดมาตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปีหกเจ็ดส่งงบทุกปี แต่รายได้แต่ละปีคือ เจ็ดพัน บาทไม่มีต้นทุนเลยในการทำธุรกิจนะครับ
อืม
อันนี้ก็แสดงได้ว่าเป็นบัญชีม้าเช่นกันซึ่งมีชื่อกรรมการอยู่ด้วยกันหุ้นส่วนสองคนนะครับมีกรรมการหนึ่งคนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวตนจริงๆได้ก็สามารถฟ้องกรรมการได้นะฮะทะลุทะลวงไปถึงทรัพย์สินส่วนตัวได้เลยนะครับอันนี้คือมิจฉาชีพแนวใหม่ ใช้ ห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทให้ดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าบุคคลธรรมดาแต่ก่อนเราบอกว่าให้ดูก่อนว่าโอนเงินให้บุคคลธรรมดาแล้วแบบนี้น่าจะโกงตอนนี้เป็น นิติบุคคลแล้วนะฮะเป็นนิติบุคคลม้าแล้วต้องดูอีกทีว่าบริษัทที่น่าเชื่อถือหรือไม่ก่อนโอนดังนั้น ก็สังเกตของผมก็คือเวลาจะโอนดูด้วยว่าคุณโอนเงินตรงไปกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยไหมเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือไหมนะครับก็จะไม่ถูกหลอกนะครับ
ครับ
ทั้งสามเคสนี่ก็คือแจ้งความไว้เกือบเกือบหมดแล้วท้องที่หมดแล้ว
ครับอ่าอย่างนี้ฮะ
ก็คือประสานไซเบอร์ไปก่อนแล้วก็ให้ไปแจ้งความท้องที่
ครับ ครับผม ครับผม
แต่มันไม่คืบ
ครับไม่คืบมาอย่างนี้ฮะ ครับวันนี้พาอาจารย์มาสองคนแล้วก็อีกคนก็ทำงานบริษัทครับก็คดีไม่คืบฮะที่อ่าปอตำรวจไซเบอร์ฮะก็เดี๋ยวยังไงผมจะพาอาจารย์แล้วก็น้องอีกคนก็พบพนักงานสอบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางครับก็ให้เร่งรัดคดีแล้วก็ปรึกษาแนวทางไปไหนตอนนี้พูดง่ายๆสแกมเมอร์ระบาดครับทั่วประเทศเลยฮะ อ่ายืนยืนตรงนี้
คือก็แจ้งไปไซเบอร์แล้วก็ไซเบอร์ให้มาท้องที่
อ่า
ได้ครับ
ได้ได้ แล้วก็ใส่ไปด้วยก็ได้ความคิดจริงๆอ่ะน่าจะเกี่ยวกับ เร่งรัดรัฐบาล
มีมีแอปพลิเคชันของหมดนะคิวหมด
ปราบ การกล้อง
ครับโต
ไอ้บัญชีเนี่ยเวลาโอนเนี่ยเราจะพอรู้นะว่ามันเป็นใครเพราะว่าเราทำลงทุนแต่
ออกข้างไหน
มันเป็นธุรกิจรับเหมาอ่ะโอ้มันไม่ใช่อยู่แล้ว
ข้างนี้เหรอ เราก็คือไอ้เนี้ยเราบอกไม่ได้อยู่ที่สแกมเมอร์อยู่ที่ตำรวจเขาไปทลายแก๊งที่เราไปแจ้งความมันเจอแพลตฟอร์ม ดีครับ เดี๋ยว
ใช่มันอาจจะไปหมดแล้ว
นี่บอกที่ผม
ก็จะบอกอ่ะอยู่ตรง